เราทั้งหลายถวายพระพร ร่วมพิงวอนพระผู้ทรงฤทธิ์ ทรงสถิตในสวงสวรรค์ ด้านวิมานทวยเทพเทวา พระองค์อยู่ชั่วนิรันดร์ไม่มีวันจบสิ้นไป เรามาน้ำและลำธารไหลผ่านทั่วทั้งแผ่นดิน ร้องเป็นเพลงสาธุการแด่พระท่านผู้สร้างมา เราทั้งหลายถวายพระพร ร่วมวิงวอนพระผู้ทรงฤทธิ์ ทรงสถิตในสวงสวรรค์ ด้านวิมานทวยเทพเทวา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปแต่ได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรพระองค์ทรงปกครองทุกสิ่งทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดินขอทรงพระเมตตาฟังประชากรของพระองค์ทูลวอนโปรดประทานสันติสุขของพระองค์ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่1ในครั้งนั้นดาวิดทูลกษัตริย์ซาอูลว่า อย่าให้ใครหมดกำลังใจเพราะชาวฟิลิสเตียผู้นี้ ผู้รับใช้ของพระองค์จะไปต่อสู้กับเขาเอง ซาอูลตรัสกับดาวิดว่าอย่าเลยเจ้าจะไปสู้รบกับเขาได้อย่างไร เจ้ายังเด็กนักส่วนเขาเป็นนักรบมาตลอดชีวิตดาวิดเสริมว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นจาก เล็บของสิงโตและหมีมาแล้วจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมมือของชาวฟิลิสเตียผู้นี้ด้วย ซาอูลตรัสตอบดาวิดว่าไปเถิดขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตกับท่าน ดาวิดหยิบไม้เท้ามาถือไว้แล้วเก็บก้อนหินเกลี้ยง5 ก้อนจากท้องห้วยใส่ย่าม ที่ผู้เลี้ยงแกะใช้ ถือสลิงเดินเข้าไปหาชาวฟิลิสเตียคนนั้น ชาวฟิลิสเตียค่อยๆเดินเข้ามาหาดาวิด มีคนถือโล่เดินนำหน้า เมื่อชาวฟิลิสเตียมองดูดาวิด เห็นถนัดแล้วก็นึกดูถูก เพราะดาวิดเป็นเพียงเด็กหนุ่ม ผมแดง มีรูปร่างหน้าตาดีชาวฟิลิสเตียตะโกนถามดาวิดว่า เจ้าเห็นข้าเป็นสุนัขหรือจึงถือไม้เท้าเข้ามาหา ชาวฟิลิสเตียออกนามเทพเจ้าของตนสาปแช่งดาวิด แล้วร้องท้าดาวิดว่าเข้ามาสิข้าจะเอาร่างของเจ้าให้นกและสัตว์ป่ากิน ดาวิดตอบชาวฟิลิสเตียว่า ท่านถือดาบหอกและแหลนมาสู้กับข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้ามาสู้กับท่านเดชะพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจอมโยธา พระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลที่ท่านดูหมิ่น วันนี้แหละองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงมอบท่านให้อยู่ในอำนาจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะฆ่าและตัดศีรษะของท่านเอาร่างของบรรดาทหารชาวฟิลิสเตียให้นกในอากาศและสัตว์ป่ากิน แล้วทั่วแผ่นดินจะรู้ว่าอิสราเอลมีพระเจ้า ทุกคนที่ชุมนุมกันที่นี่จะรู้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ต้องใช้ดาบ หรือหอกเพื่อทรงช่วยให้รอดพ้น เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดว่าใครจะชนะในสงคราม และจะทรงมอบท่านทั้งหลายไว้ในอำนาจของเรา ชาวฟิลิเตีย เดินตรงเข้ามาหาดาวิดอีก ดาวิดวิ่งลงสู่สนามรบไปต่อสู้กับชาวฟิลิเตีย ดาวิด ล้วงลงไปในย่าม หยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมา ใส่สลิงเหวี่ยงไปถูกหน้าผากของชาวฟิลิเตีย ก้อนหินเจาะหน้าผากเข้าไป เขาล้มหน้าคว่ำลงกับพื้นดิน ดาวิดพิชิตชาวฟิลิเตียโดยใช้สลิงและก้อนหิน เขาปราบและฆ่าชาวฟิลิเตียได้ทั้งที่ตนไม่มีดาบในมือ ดาวิดวิ่งไป ยืนคร่อมร่างของชาวฟิลิเตียไว้ เขาชักดาบของชาวฟิลิเตียออกจากฝัก ฆ่าเขาและตัดศีรษะออกจากร่าง พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ขอถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าหลักศิลาของข้าพเจ้า พระองค์ทรงฝึกมือของข้าพเจ้าไว้เพื่อทำสงคราม ทรงฝึกนิ้วของข้าพเจ้าไว้เพื่อการต่อสู้ เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
พระองค์ทรงเป็นความรักมั่นคงของข้าพเจ้า ทรงเป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ทรงเป็นที่มั่นที่ช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ทรงเป็นโล่กำบังที่ข้าพเจ้าเข้ามาลี้ภัย พระองค์ทรงปราบประชากรทั้งหลายให้มาอยู่ใต้อำนาจของข้าพเจ้า เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าจะขับร้องเพลงบทใหม่ถวายพระองค์ ข้าพเจ้าจะเล่นพิณ10 สาย บรรเลงเพลงถวายพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะแก่บรรดากษัตริย์ ทรงช่วยดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ให้รอดพ้น ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากคมดาบชั่วร้าย โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมมือของคนต่างด้าว เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเยซูเจ้าทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรที่ทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ได้ทุกอย่างทุกชนิดของประชาชน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรมที่นั่นมีชายมือลีบคนหนึ่งประชาชนบางคนคอยจ้องมองดูว่าพระองค์จะทรงรักษาชายมือลีบในวันสะบาโตหรือไม่เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์พระองค์ตรัสสั่งชายมือลีบว่าลุกขึ้นมายืนตรงกลางนี่สิ แล้วตรัสถามคนทั้งหลายว่าในวันสะบาโตนั้นควรทำความดีหรือความชั่วควรจะช่วยชีวิตหรือปล่อยให้ตายไป คนเหล่านั้นก็นิ่งอยู่ พระองค์จึงทอดพระเนตรเขาเหล่านั้นด้วยความกริ้ว เศร้าพระทัยเพราะจิตใจหยาบกระด้างของเขา และตรัสสั่งชายมือลีบว่าจงเหยียดมือสิ เขาก็เหยียดมือมือนั้นก็หายลีบเป็นปกติ ชาวฟาริสีจึงออกไปและประชุมกับพรรคพวกของกษัตริย์เฮโรดทันที เพื่อปรึกษาว่าจะกำจัดพระองค์ได้อย่างไร พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
เหตุการณ์ในวันนี้ทั้งบทอ่านที่ต้นแล้วก็บทพระวรสาร พอคิดว่าก็คงมีแง่มุมให้เราได้คิดพิจารณารำพึงไต่ตองแต่สิ่งที่พ่ออยากจะชูประเด็นในวันนี้ ก็คือ เจต นาของพระเยซูเจ้าที่ปรารถนาที่จะช่วยผู้คนในขณะที่เจตนาของคนรอบข้าง ที่เฝ้ามองก็คือ จับผิด น่าสนใจต่อไปอีกที่ว่า เรา ทำแบบที่พระเยซูเจ้าทำ หรือทำคล้ายๆฟาริสีประชาชน เจตนาของผู้คนเนี่ยพ่อเชื่อว่าเราเข้าใจได้ ไม่หมด หลายครั้งก็มาจากอคติด้วย หลายครั้งก็อาจจะมาจาก อะไรอีกมากมายสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราคิดไปเองหรือใดๆเพราะฉะนั้น พ่อเชื่อว่าสิ่งที่เราจะสามารถ มั่นใจได้ประการที่ต้นก็คือว่า ถ้าเราชัดเจนที่ เจตนาของเราแต่เจตนาของเรานั้นคงต้องบวกกับความเชื่อศรัทธาดังดาวิดที่ออกไป รบออกไปต่อสู้แม้ว่าปลายทางของเรื่อง จะมีฉากที่เสียเลือดเสียเนื้อมีการฆ่าฟันแต่เจตนาของเขาเขาก็มานั่งนึกๆดูนะครับ ถ้าไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรามันเป็นเรื่องของสงครามมันเป็นบริบทนั้นแต่เป้าหมายและเจตนาก็คือว่าเขาต้องการที่จะปกป้องชนชาติอิสราเอลแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้น มีเจตนาที่ดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะเชื่อว่าเมื่อเรานั่งรำพึง สวดธรรมวัดหรือคิดถึงตัวเราเอง บ่อยๆในกิจการที่เราทำเราจะเจอเจตนาที่แท้จริงของเรา ขัดเกลาให้มันสะอาดหมดจดและที่สุดก็สามารถที่จะมองเจตนาของคนอื่นว่าเป็นความปรารถนาดีเช่นเดียวกันเพราะนั่นคือเรื่องราวของคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อจะช่วยเหลือรับใช้เพื่อจะนำความเชื่อที่เรามีนั้นให้มันเกิดดอกออกผล ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างเหมาะสมเพราะทุกครั้งที่ประกอบพิธีกรรมระลึกถึงการถวายบูชาของพระบุตรก็เป็นการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายรับผลการไถ่กู้ให้รอดพ้นได้อีกครั้งหนึ่งด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์มาเพราะพระทัยดีทรงลงพระอาชญาเพราะพระยุติธรรมทรงกอบกู้คืนมาเพราะพระเมตตา เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าอาศัยพระบารมีเทพนิกรร่วมกันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสอัครสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกียงศักดิ์และคณะสงฆ์ได้เถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้พลีพระชนเพื่อลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงหลั่งพระจิตแห่งความรักของพระองค์ลงในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์ประทานปังก้อนเดียวเลี้ยงข้าพเจ้าทั้งหลายแล้วขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความรักเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้า259ร้องข้อ2พวกลูกขอบพระคุณที่ได้ทรงการุณ และให้ความอบอุ่นแก่ลูกเรื่อยมา พวกลูกจะดำรง มันคงในพระวจา จนตลอดชีวา สัญญาพระองค์ พระธรรม ซึ่งนำชีวิตพวกลูกยินดี ปฏิบัติตาม อีกทั้ง จะพยายาม ประกาศพระนาม พระองค์ พระไป